พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัด
สวัสดีค่ะ อืม ชื่อป้าอ้อยค่ะทองนามสกุลทองสีมาค่ะ เออได้บ้านวังนกไข่ค่ะตำบลหนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ได้เข้าร่วมโครงการอบรมทำไข่เค็มเสริมไอโอดีนของพัฒนาชุมชน ไปฝึกลองทำดูทำไม่ยากเราไปเสริมรายได้ให้กับตัวเอง ตอนเนี้ยตัวเองก็ได้มาทำเป็นพวกขนมเปี๊ยะได้หนึ่งอย่าง เอามาทำเป็นบัวลอยไข่หวานได้อีกหนึ่งอย่าง ก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้เยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพัฒนาชุมชนอำเภอกระทุ่มแบนขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อจุฑามาศอุทัยนะคะ อยู่หมู่บ้านที่แปด ก็คือว่าได้เข้าโครงการทำไข่เค็มเสริมไอโอดีนของพัฒนาชุมชนได้นำความรู้มาให้หมู่บ้านนี้นะคะ ดิฉันก็ได้เข้าอบรม ก็คือว่าการทำไข่เค็มเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดทีนี้ก็มันก็ทำไว้กินในครอบครัวก่อนแล้วก็ปรับปรับปรุงกลายเป็นไข่นกกระทาคุณพัฒนาชุมชนนะคะที่หาช่องทางดีๆมาให้ประสบการณ์กับหมู่บ้านขอบคุณมากค่ะ
วันนามาสมทบค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร อาชีพ รับจ้างทั่วไป ให้เข้าโครงการฝึกอาชีพประชาชนทำไข่เค็ม หลังที่ได้หลังที่ได้รับการอบรมมาแล้วมาฝึกทำที่บ้านทำกินเอง ที่เหลือก็พอขายลดรายได้ที่ลดรายจ่ายประมาณเดือนละหกร้อยบาททำเป็ด เราไม่ได้เลี้ยงเองนะคะซื้อมาจากตลาดใบละห้าบาทค่ะจำหน่ายเสร็จแล้วใบละสิบบาทเจจากตลาดเราเป็นอสมด้วยทำอาชีพเสริมคือทำไข่เค็มเราไปอบรมที่ไหน ก็แนะนำจำหน่ายที่ร้านค้าของเราเองในในชุมชนของเราค่ะ
เพื่อนๆ
ต้นทุนมันห้าบาท ขายสิบบาทค่ะ ขอขอบคุณ กรมกรมการพัฒนาชุมชน ที่ให้ ความรู้ ได้มาฝึกทำเองมีเพิ่มรายได้ ให้กับครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ชื่อสมรสวยน้อยนะคะ อยู่บ้านเลขที่หกทับหนึ่ง ได้เข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพประชาชนทำไข่เค็มดินสอพอง อาชีพที่ฝึกอบรม ทำกินเองในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ ช่วยลดรายจ่ายนะคะ เดือนเดือนละตกก็ประมาณสี่ห้าร้อยลดรายจ่าย เพราะว่าลมทำไข่เค็ม ตัวนี้มาแล้วเนี่ย เราก็กำลังที่ว่าชวนพวกญาติญาติมาเข้าร่วมกลุ่มเพื่อจะทำส่วนตรงเนี้ยขึ้นมาวางขาย พัฒนาชุมชนมาช่วยต่อเติมทำน้ำพริกเผา เอานำไข่เค็มที่เราทำเนี่ยไปวางขายขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ให้เราได้มีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ชื่อกำนันเบญจพรเฮงซิมนะคะ กำนันตำบลชัยมงคลหลังเนี่ยก็จะมีกิจกรรม นำ กลุ่มอาชีพ กลุ่มส่งเสริมอาชีพของกรมการพัฒนาชุมชน ก็คือเรื่องของการนำครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป มาเข้าอบรม หลักสูตรที่ได้รับความสนใจที่สุดก็คือการทำไข่เค็ม นะคะ แล้วก็มีพี่สมรเนี่ยเข้าไปเข้าร่วม ในการฝึกอบรมด้วย แล้วก็ได้ได้ แล้วก็ มีการคิดที่จะตั้งกลุ่มในการส่งเสริมให้กับคนในชุมชนด้วยกันเอง แล้วก็ให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ ดูแลเรื่องของการจัดจำหน่ายในครัวเรือนและในชุมชนนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยรงค์เม่งคองคามนะครับ เจ้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนตำแหน่งอาสาพัฒนารุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ครับ วันนี้ลงพื้นที่มา พูดคุย คุณพี่นะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการฝึกอาชีพนะครับ อบรมฝึกอาชีพขอเรียนเชิญคุณพี่แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวสมใจขัดกีบค่ะ อยู่บ้านเลขที่ร้อยสิบสามหมู่สิบเอ็ดจ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์ ทองเกษมค่ะ
จากที่คุณพี่ได้ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมฝึกอาชีพกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับ
จ้ะ จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ มีความมีความรู้แล้วก็ได้ วิชา จากการทำกล้วยสติ๊ก เพราะว่าช่วงเวลาเราไม่มีรายได้หรือไม่มีงาน เราก็ได้ตรงเนี้ยมาต่อยอดเพื่อมีรายได้เข้ามาในบ้าน
ดีมากๆเลย
จ้ะ ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้ความรู้กับดิฉันได้มีอาชีพต่อยอด ขอบคุณมากค่ะ